ขบวนแห่แสดงอัตลักษณ์การเล่นน้ำสงกรานต์นี้มีชื่อว่ามหัศจรรย์วันเบิกบานสงกรานต์ไทยนำเสนอขนบธรรมเนียมประเพณีสงกรานต์ทั่วประเทศให้คนไทยและชาวต่างชาติได้สัมผัสภายในงานเปิดตัวเทศกาลเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ Amazing Songkran 2017 มหัศจรรย์วันสงกรานต์สร้างสีสันให้ชาวกรุงเทพมหานครได้ครึกครื้นกับสงกรานต์แบบวิถีไทยซึ่งเคลื่อนออกจากจุดแรกที่ท้องฟ้าจำลองก่อนจะมุ่งหน้ามาที่ดิเอ็มโพเรียมผ่านแยกอโศกมนตรีแยกราชประสงค์และจุดสุดท้ายที่แยกปทุมวัน ขบวนแบ่งออกเป็น 6 ขบวนคือขบวนแรก Amazing Songkran 2017 มหัศจรรย์วันสงกรานต์โดยมีน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ Miss Thailand Universe 2016 รับหน้าที่เชิญตราสัญลักษณ์ ขบวนที่ 2 Kimberley Anne Tiamsiri ได้รับเลือกให้เป็นนางสงกรานต์ประจำปี 2560 ปรากฏโฉมเป็นนางกิรินีเทวีเสด็จมาบนหลังคชสารสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความสมบูรณ์ขบวนที่ 3 Amazing สงกรานต์เบญจางคทิศที่รวมความอัศจรรย์มหาสงกรานต์ทั่วทุกภูมิภาคมาให้ชาวไทยและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสก่อนเดินทางไปสัมผัสกับสถานที่จริงทั่วทุกภูมิภาค ขบวนที่ 4 ขบวนสงกรานต์สีเขียวรักโลกโดยมีเทพีรักโลกมาพร้อมชุมชนสมาชิกอุตสาหกรรม ออกแบบสร้างสรรค์เป็นรถประดับไฟฟ้ารักโลก ขบวนที่ 5 มหาสงกรานต์เพื่อนบ้านนำเสนอเรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อนบ้านกับประเพณีขึ้นปีใหม่อย่างเช่นประเทศกัมพูชาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและขบวนสุดท้าย Amazing สงกรานต์หลากรถที่นำรถแต่ละท้องถิ่นมานำเสนอ
3 2 1
ภายในงานเปิดตัวพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงาน งานนี้จัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับภาครัฐและภาคเอกชนเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในวันสงกรานต์และสะท้อนศิลปะวัฒนธรรมประเพณีแบบไทย
ก็สงกรานต์ปีนี้เนี่ยเราการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เน้นสงกรานต์ความเป็นไทยของเราวิถีไทยของเรานะคะ แต่คำว่าวิถีไทยเนี่ยก็ไม่ได้มีเป็นวิถีเดียวนะคะ วิถีถิ่นก็เป็นวิถีไทยเพราะฉะนั้นในงานวันนี้งานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์เนี่ยทางททท.ก็เรียกว่าเอาวิถีถิ่นของสงกรานต์ของเราทั่วประเทศมานำเสนอให้เห็นเลย ก็อยากให้คนไทยนะโดยจริงๆไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ คนไทยเราด้วยกันเองเนี่ยแหละค่ะโดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยก็จะได้มาเห็นแล้วก็เห็นความสวยงามและความหมายที่แท้จริงของมหาสงกรานต์นั้นเป็นอย่างไร
ด้าน Kimberley Anne Tiamsiri นักแสดงที่ได้รับเลือกเป็นนางสงกรานต์ในปีนี้ปรากฏโฉมอย่างงดงามพร้อมกล่าวว่าดีใจที่ได้มีโอกาสสวมชุดไทยและเป็นนางสงกรานต์ร่วมสืบสานความเป็นไทย
ว่าเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละต้องการให้มัน contrast ค่ะในปีนี้ แล้วก็เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสใช่ค่ะ ก็เลยแบบลองรับดูเพราะว่าก็ยังไม่เคยใส่ชุดไทยเหมือนกันนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็ดีนะคะ แปลกดีค่ะ เพราะว่าไม่เคยใส่เลยจริง ๆ ก็รู้สึกว่าสวยงามค่ะ แล้วก็ถูกต้อง ตามที่นางสงกรานต์ต้องเป็นจริงๆค่ะก็อยากให้ยึดตามประเพณีไทยค่ะเพราะว่าจริงๆสงกรานต์เนี่ยมันคือของคนไทย แล้วก็มันมีมานานแสนนานแล้วค่ะ ก็อยากจะให้ยึดตามประเพณีก็จะสวยงามมากกว่าค่ะ
นอกจากนี้ยังได้มีการจำลองงานสงกรานต์ทั่วทุกภูมิภาคณอุทยานเบญจสิริเพื่อให้ชาวไทยและนักท่องเที่ยวได้สัมผัสเอกลักษณ์การเล่นน้ำสงกรานต์แบบไทยซึ่งจะเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 13 เมษายนนี้เข้าชมได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
นางสงกรานต์ประจำปี
กิติพงษ์ แปรมใจชนถ่ายภาพธยพรสุวรรณรัตน์ TNN ช่อง 16 รายงาน
พาหุรัตน์ทัดดอกมณฑา